สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผม kyoyakunch ผมเหมือนจะมาเล่น Minecraft Lucky Block
เธอจะไม่พูดเหรอเนี่ยอยู่กับใครอ่ะงอนแล้วนะไม่คุยแล้วไปแล้วงอนแล้วไม่ง้อไม่กลับไปนะง้อก่อน
อ๋อ อ๋อ โอเคครับโอ้ยตอนนี้เรามาเปิด Lucky Block อ่า อ่า Mix
ไม่เขาหมายถึงมาเปิดกับใครเจ๊ไม่ไม่ไม่สนใจกันเลยใช่ไหมเออ
กะ จะไปแล้ว ใช่มันเก่าแล้วจะไปไหนก็ไป
เอาอีนี่
<laughs>
ง้อก่อนไม่ไม่ง้อไม่กลับไป
โอ้โอตัวเองไม่งอนนะคร
เอ้ยัเกิด
บ
<laughs> โอเคแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Mixed กับ Spiral กันนั่นเองอู้โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาเป็นแฟนกันอีกรอบนึงนะเผื่อแบบทุกคนอยากให้เป็นกันเนาะโอเคหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราเป็นกันในเบสบอลวันนี้เราก็เลยมาเป็นกันใน Lucky Block กันบ้าง
เป็นบ่อยแท้วะฮะ
เราก็เป็นกันจริงๆไม่ใช่เหรอก็เป็นในคลิปบ้างไม่ได้เหรอ
ไปคุยไปคุยกับแฟนกูนะ
ไอ้นี่นี่แล้ววันนี้แหละครับแล้วก็มาสู้กับปลาหมึกเรืองแสงนั่นเองซึ่งปลาหมึกเรืองแสงเนี่ยมันจะมีในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นะครับทุกคนไอ้ที่เราไปเล่นอ่าอะไรนะอ่า Piglin ที่มาแรกของ โอ พี อ่ะที่ตอนเราลงถ้ำไปแล้วผมไปฆ่าหมึกเรืองแสงอ่ะแล้วก็ถือไอ้นั่นน่ะไอ้ปลาหมึกเอ่อน้ำหมึกอ่ะเออที่มันเรืองแสงนั่นแหละเอาเป็นว่ามันคือหมึกเรืองแสงแล้วกันถ้าถามว่ามันทำอะไรได้เอาเป็นว่าเท่าที่รู้นะก็คือมันแค่เรืองแสงได้แค่นั้นแหละเออรู้แค่นี้แหละมาเดี๋ยวเราก็มาแลกกล่องมิดกันเลยดีกว่ามาวางเลยตัวเองวาง Spiral นะวางเพราะว่าเขาจะให้เธอเทพโหดสุดสำหรับเขาเขากาก็ได้เขายอมมาเปิดเลยเริ่มมาได้เป็นยา
เย้
super lucky potion เริ่มมาแล้วก็ปาใส่มึงไปเลยเออโดนอุ้ย
มึงมาตา
อุ้ยลืมไปต้องเป็นแฟนกันเออโอเคเกือบลืมเลยเธอเธอเมื่อกี้เธอได้
แล้วไงเธอ
creeper เหรอ
แย่กินไป creeper มันระเบิดป่ะเธอ
ต้องระเบิดอ๋อไม่ระเบิดโอเคหุย
โอเค
ตอนนี้เราได้เป็นแอปเปิลมินเอ่อมิชโอ้โห
เธอ
อะไรเหรอ
เธออยู่ไหนวะ
ไหนตีมาดิไม่กลัวหรอกอืออ้าวมันเห็นตัวกูได้วะเนี่ยโอ้โหเพื่อเดียบ
อืม
คือแบบเราไม่ตายอืมเธอแบบดาบเธอกากเราผิดหวังในตัวเธอว่ะอืมเลิกเถอะหมาใครเนี่ยเอามันไม่กัด
หมากุบแพนด้าแพนด้า
เอาเธอไม่เธอไม่เห็นเขาเหรอเอ้ยเธอไม่เห็นเขาดีกว่าเออวายวาย
เฮ้ยมาทำแพนด้ามาทำแพนด้ามาทำแพนด้า
อันนี้เตาเผาเฮ้ยเธอมันมีเตาเผาสายลุงด้วยดิเดี๋ยวคลิปหน้าสู้เตาเผาสายลุงไหมเนี่ยเฮ้ยเท่ว่ะ
What the fuck
เฮ้ยอันนี้เป็นอ๋อ ไอ้แน่นี้คุ้นๆถ้าจำไม่ผิดคือมัน โอ พี เจ้าวะอ่ะเดี๋ยวลองค้าดูก่อนแป๊บนึง
ทำไมกูเป็นภาษาไทยอ่ะ
แล้วก็กูว่าตั้งเป็นภาษาไทยเอ้ยเราตั้งเป็นภาษาไทยเอ้ยเขาว่าตั้งเป็นภาษาไทยโอ้ยกูเมาหมดแล้วเนี่ย
เออเธอทำไมเธอเรางงว่ะ
เออโอเคเธอเออเดี๋ยวนะโอเค อืม
โอเคอะไรไม่โอเค
อันนี้แล้วก็อันนี้อ่ะในประมาณนี้โอเคโอ้โหตอนนี้เราพีมากเลยไหนเธอเราขอลองตีเธอหน่อยชี้
ไม่ ไม่ต้องพูด อย่าเธอ
โอ้ยโอ้ยมือลั่นมือลั่นเธอเธอถ้าคลิปนี้เธอชนะเขางอนนะเธอต้องยอมเขาเท่านั้นถ้าเธอไม่ยอมเขางอนโอเคไหม
โอเคเธอ
ฮะอุ้ยมือลั่นเธอขอโทษ
เธอทำเพื่ออะไรอ่ะเธอทำมาเธอเธอทำทำไมอ่ะเธอต่อยเราเธอฆ่าเราไม่ได้หรอก
มือเออแล้วมึงจะทำไมล่ะเธอเธอ ถ้าเธอเป็นถ้าถ้าเธอเป็นแฟนเราเธอต้องยอมเขาตลอดเออเขาเปิดให้
เพื่ออะไรวะเธอ
เอาไอ้นี่นี่ อ้าวไปยิงไปแล้วโอเคไอ้เธออะไรอ่ะฮักกี้กอดฉันเธอกล้าฆ่าเด็กน้อยที่น่ารักด้านนิสัยอย่างนี้ยังไงเธอเธอมันเลวไอ้เลวเธอมันเลวไม่ต้องลงกูลงเองไปแล้ว
อืม อ๋อ โอเค
โอ้โหมาต่อไปอันนี้ Enderman อะไร
โอ้อาอยู่อยู่อยู่กับมืดอยู่อยู่กับมืด
อันนี้ได้เป็นอู้อมยิ้มเธอเขามีอมยิ้มให้เธออ่ะอ้าว
นะ ไม่เอา
มันมันมันปักไม่ได้อะแต่มันกินได้น่าจะเพิ่ม speed นะครับทุกคนโอ๊ย
โอ้ย
ค้าง
ค้าง
อันนี้หัวอะไรเธออุ๊ยเธอเดี๋ยว
เธอกูค้างยาวเลย
<laughs> เธอกูเธอมึงเป็นไรเนี่ยเอา
โอเคมาแล้วเธอ
โอเคอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไหนลองปาสิอุ้ยเธอเธอไม่เก็บอ่ะไม่เก็บหายนะ
เธอมันจะระเบิดมันจะระเบิด
เธอ ระเบิดแล้ว <laughs> ดูว่าแกเธอเยอะเลยเนาะเออเธอเหนื่อยใจไหมที่มีแฟนไปละโอ้
เราเหนื่อยมากเลยเอาจริง
อ้าวเหนื่อยหรอพูดเหนื่อยเขาหงองอนนะ
เอองอนไปมึงอะยอมละเหนื่อยละ
อืม อ้าวนี่นี่ <laughs> มันจะได้สลามเล็กหนาไหมเนี่ยอันนี้แท่งสติ๊กกระเด็นกลับไม่เอาสลามอีกแล้วเอออันนี้เป็นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สสสลามนี่ก็สลามเนี่ยอร่อยนะ
ทำไมอ่ะสลามอะไร
กินบุ้งไม่ทานโทษ
เอาเธออ่ะวันหลังจะพูดอะไรหันคลิปนะ อายเขาหมด
แหมไอ้พูดงอนๆนั่นมึงไอ้พูดงอนๆนั่นมึงคิดบ้างวะน่ะ
มีประสิทธิภาพสิบ <laughs> เอาไปนี่ดิ <laughs> กูแค่หัวเราะเธอยังงอนเขาเลยอะอะไรของมึงเนี่ยอันนี้มันเป็น
แม่งเอ้ยแบบ
pickaxe นะทุกคนเออดีมากเลย
เฮ้ยเอาละ
ฮะ อะไร
มึงขุดเหละขุดเพชรกูไปทำไมอ่ะ
กู drop คืนแล้วไม่ได้ตัวเองนี่
ดีมากจริงๆกูไม่มีอะไร
โอ้โหวัวเห็ดอะ อะไรจริงๆอะไร
จริงๆกูไม่มีที่ขุดกูเลยให้มึงขุดให้ขอบคุณมาก
อ้าว อ๋อโอเคถ้าเธอเปิดได้อมยิ้มอ่ะมันคือนั่นมันคือที่ขุดโอ้โห
ถ้ามันตีรัวแต่มันตีรัวมากเลย
อะไรตีรัว
ไอ้ที่ขุดอ่ะ
ฮะที่ขุดใคร
ไอ้ที่มึงไอ้อมยิ้มมันตีรัวมากเลยจำจำ
กล้าเรียกมึงอีกเหรอสรุปอะไร
ไอ้ที่ขุดมันตีรัวมากนี่เธอ
ที่ขุดอันไหน
เออถ้ามันเถอะอมยิ้มมึงอ่ะ
อ๋ออ๋อหมายถึงที่ขุดอ๋อคุณนึกว่าดาบอุ้ยเธอ
โอ้ ยบานน่ะ
เราใส่ครบเซ้ตแล้ว <laughs> อะไรอะฮักมีกอดฉันเอาระเบิดระเบิด
เธอเธอใส่ชุดครบเซ็ตยังไงเธอก็ฆ่าเราไม่ได้เพราะเราถึกมาก
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวก็รู้ตอนตอนสู้อ่ะถ้าเธอไม่ยอมเขาเดี๋ยวเธอรู้เลยหลังไมค์เขางอนเธอรัวแน่ถ้าเธอไม่งอเขาเธอก็จบความสัมพันธ์เราก็แค่นี้แหละ
เออ หลังไม้หลังไม้หลังหลังไม้กูก็ไม่งอเหมือนในคลิปหรอก
อะไรนี่นี่ อันนี้มันคืออะไรทุกคนอ๋อมันคือแร่ มิสเขาเรียกว่าแร่ผิดแร่ผิด texture ผิดพลาด
จะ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 
<laughs> กูแปลเร็วกูวะเนี่ย
จะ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 
โอ้โหดาบ damage ห้าสิบ
เหลือกี่กล่องแล้ว เหลือกี่กล่องแล้วเธอ
เหลืออย่างละสามหกกับสามเจ็ดจ้ะก่อไอ้นี่กูก่อ texture ไอ้นั่นกูโอ้โหใส่ระบินไม่ได้แล้วโอเคถอดออกไปอ๋อคือหมวกของแร่นี่มันทำให้บินได้โอเค
มั่ว
อ้าวมั่วอะไรก็เมื่อกี้เขาลองใส่อยู่แล้วอ่ะโอ๊ย
เหลืออ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะ
เมื่อกี้เหลือสามหกกับสามสามตอนนี้ เยอะเหรอ
ช้าชิบช้าชิบหาย
อ้าวเธอกล้าพูดที่หายเขาเหรอ
อ๋อไม่เธอเราเราพูดลอยๆ
อ๋อไอ้นี่ดิ เมื่อกี้ฆ่าแล้ววิเทอร์อืมบาเรีย
เฮ้ยกูอยู่ในปากมังกร
เธอ
จีปากมังกร
เธอกล้าเรียกเขาว่าทีได้ใครชื่อทีอ่ะเธอนอกใจเขาเหรอ
เธอเราจะ อาตีเธอเราขอโทษ
เดี๋ยว อะไรเนี่ยโอ้โห
อะไรอ่ะ
มึงกดปุ่มดิเธอมึงกดอ้าวไปแล้วเธอกดกดกดมันอ๋อมันเป็นไอ้นั่น
อ๋อ เอากดไปเรื่อยๆก็อ๋อ
เออเธอ
ไอ้นี่ดันเจียนดันเจียน
ใช่ใช่ใช่โห เทพอ่ะ
ไอเธอวัดโคตรเจเลย
โอ๊ย อะไรอ่ะโอ้โหกองระเบิดกูไม่อยู่แล้ว
ว้าว
อ้ายโอเคเธอกูไปละ
โอ้ โอ้โอ้โอ้โหมันมาเต็มเลยเธอ
อะไรเต็ม อืม
ซอมบี้
ตอนนี้เราคงต้องหาเกาะอื่นไหมอ่ะเออเธอ เธอไม่เห็นมาตีเราบ้างเลยเดี๋ยวเธอลองมาตีเราบ้างดิ
หืม
อันนี้โหมกยมทูตไม่เอากะ
อ่ะตีละตีแล้วนะเธอ
เอออ่ะเธอเอาให้อันนี้อ่ะบริจาคอันนั้นดาบเธอ damage เท่าไหร่
เยอะกว่าเธออะ
เท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงบอก damage เยอะกับเธอนี่เธอดาบนี่เคยเห็นไหมเนี่ยดาบที่แบบ damage เยอะมากๆเออ
เคยเห็น แต่เธอตีเราไม่ตายนะ
เออน่ะนี่อันนี้อะไร spawn มาเหรอโอเค
สปอนตัวเองว่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคือทำไมเวลามันเสกหมามึงจะนั่งไงเนี่ยลุกขึ้นมาเออถ้ามึงโง่มึงก็เออมึงโดนลาวาตายไป
มึงอย่ามึงมึงอย่าว่าแพนด้านะ
เฮ้ยเผ็ดอะไรอะไรแล้วจะทำไม อ้าวทุกคนมันมีความเกิดไอ้ทุกคนเธอมันมีความเกิดใหม่โอ้โห
แน่นอนเลยนะเธอเรามีแพนด้าเต็มไปหมดเลยแพนด้าเต็มไปหมดเลย
<laughs> โอ๊ยอะไรมายิงตูเนี่ยโอ๊ยอะไรฮะเออกล้ายิงตูเหรอเออยิงได้แต่อย่ายิงแฟนเรานะแฟนเราห่วง
เออ บ้า
<laughs> เธอ
บ้านา
เธอกูเหลือห้าสิบกล่องแล้วเธอ
หืม
กูเหลือห้าสิบกล่องแล้วเธอเหลือเยอะมากๆเลย
กูเหลือยี่สิบ
โอเค เธอเขามีของขวัญให้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่เอา
มึง มึงหายไงเธออยู่ไหนวะ อ๋อกูเห็นแล้ว <laughs> บินทำไมอ่ะเฮ้ย
อืม
ไม่ให้ของขวัญแล้วก็ได้
กูรู้จะปายาใส่กู
ว้าย อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ เรียบร้อยหมากูตาย <laughs> เธอรู้ได้ไงว่าเขาจะปายาใส่เธอ
มึงเป็นแพนด้าได้เหรอ มึงเป็นแพนด้าได้เหรอ
มีสิก็เขาเสกมา
เฮ้ยนี่แต่ไม่ดีเสกโอ้โกงโกง
ไม่กูมีไข่เกิดไอ้ชิบหายไหน
มึงโกงเหรอ
เอ่อ <laughs> อ่านะครับทุกคนก็กลับมาอีกรอบนึงครับหลังจากที่เราใช้ไอ้ดาบนี่ตีไปมาเกมมันก็เลยหลุดก็อย่างที่ผมเคยบอกนะพวกไอ้ดาบ lucky ที่มันอย่างเงี้ยคือมันจะทำให้เกมหลุดนะทุกคนเวลาตีรัวเนี่ยเธอเนี่ยพูดไม่เคยจะฟังเลยตีทำไมก็ไม่รู้
เธอเธอไม่ฟังเราเธอตีเรารัวๆเลย
<laughs> มาเดี๋ยวเรารีบเปิดแล้วนะทุกคนมาตอนนี้ผมเหลือประมาณ
นี่ขนาดรีบเปิดนะ
เหลือประมาณสี่สิบสามกล่องได้ อันนี้
กูกูไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เลยยังอยู่เหลือหกกับเจ็ดเลย
อันนี้เออเอออันนี้ดีเอ๊ะเอออันนี้ดีกว่าทุกคนโอเคที่ก่อนนั้นไป
เฮ้ยเนี่ยมึงจะมัวแต่เรื่องของไงยังไงก็แพ้อยู่แล้วเรื่องอะไรนักหนาวะ
นี่ เอา ไอ้นี่นี่เธอเธอกล้าพูดมือเขาเลยเหรออย่าลืมสิว่าเราเป็นแฟนกันนะ
ไม่เธอเธอทำเราหงุดหงิดแล้วเราเราทะเลาะกันหลายรอบแล้วเธอเป็นอย่างเงี้ยกี่รอบแล้วเราบอกให้เธอไม่ได้เปิดเธอไม่ฟังทำไม
ไอ้ เราก็รีบเปิดอยู่ไว้อะทำไมต้องขึ้นเสียงใส่เราด้วย
เธอเธอรีบเปิดแต่นี่คือรีบของเธอเหรอ
ก็รีบอยู่นี่ไงนี่นี่
เอาเลยล่ะ
อะไรล่ะ
เลิกปะล่ะเลิกปะล่ะ
มึงมึงบอกเลยกูแต่คลิปที่แล้วไอ้ชิบหาย ทุกคนอันนี้เกาะได้ดีกว่าคือใส่แล้วแบบมันแบบมีเกาะแดงแล้วก็หัวใจเยอะมากโอเค
เธอเธอพูดอะไรไม่เหมือนจอยเลย
เออน่ะเดี๋ยวเธอมึงรู้เรื่องแน่นอนถ้าเธอไม่ยอมไปเขาก็งอนนะ อาเสียโชค อืมมาเขาเหลือสามสิบกล่องแล้วเดี๋ยวเขาจะรีบให้เธอละกันเพื่อเธอวันนี้วันเดียวโอเคไหม
ได้เลยเธอ
แต่ไม่ก็ไม่มีวันไหนที่กูไม่เคยเปิดช้าไอ้เปิดเร็วกว่ามึง <laughs> ไอ้เปิดเร็วกว่าเธอ
จะหมดแล้วนะเธอ
ทุกคนอาจจะคิดว่าผมว่าพี่มึงพูดดีๆเหอะพูดไปแล้วไม่ชีแล้วจริง
ก็จริงนะ
<laughs> แต่ธนูยิงแล้วมันไม่น่าเกมหลุดหรอกมั้ง เออเออเธอดูดิเออมันไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยอ่ะต้องลบเหรอ เอา
โอ้แสบตาเธอแสบตา
ยิงโดนหมาตัวเองตายแสบตาอะไรความรักเข้าตาเอ้ยเขิน
เพราะ ใช่
เขารู้มุกตัวเองอยู่แล้วเพราะเขาอยู่กับตัวเองบ่อย
<coughs> เปล่า เปล่าข้างบ้านข้างบ้านก็ผัดกะเพรา
ไอ้ที่หาย แล้วใครมึงไปนั่งอยู่ในบ้านอะไรแค่เธอฮะอ้าวลูกครับกรอบมาทำไมไม่ได้เออโอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งด่าเธอก็จะโดนทุกคนด่าแน่เลยเผื่อไปโง่ครับกรอบมาเนี่ย
<coughs> เงาโง่เลย
อ้าว <laughs> ไอ้นี่นี่ มันใส่แล้วมันบินไม่ได้ทุกคนหมวกผมใส่หมวกนี่คือแล้วกันส่วนรองเท้าก็รองเท้าเอ่อมันแค่มองกลางคืนไม่เอาแล้วกันส่วนดาบนี่ก็ damage โอเคเจ็ดห้าเธอเธอหมดแล้วเหรอ
มัวแต่เลือกของมัวแต่เลือกของไงถึงได้เปิดช้ากูก็แปลก
เธอหมดแล้วเหรอ
เออ
โอเค อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นกางเกงอ่ะเดี๋ยวนะ เอ่อ
มัวแต่เลือกของ
อ้าย เธอยิงก็ทำไมเนี่ยอันนี้มันดีกว่าทุกคนเอ้ยเธอยิงลองงอนยิงแล้วเนี่ย
มัวแต่เลือกของ
งอย่าอ่ะเธอยิงอีกเขาไม่เปิดอีกนะโดนเขาอีกเขาไม่เปิดนะโดนอีกนะ อย่าโดนอย่าเดินเขานะโดนเขาเขาไม่เปิดจริงนะงอนนะ
เออไม่โดนไม่โดนไม่โดนเธอ
เฮ้ย เธอตลอดเลยเขาก็เปิดอยู่เธอก็มากลัวเขาอยู่นั่นแหละเขาก็เลยเปิดช้ามาเธอเนี่ย
ไม่เกี่ยวเธอกูไม่กลัวตั้งตั้งนานมึงมามาอ้างแล้วนี่
<laughs> โอเคก็หมดแล้วพอใจเองล่ะ
พอใจแล้วเก่งมากเธอจุ๊บจุ๊บโอเคไปเจอเจ้าของเลยโอเคตอนนี้เจ้าของผมสู้บอสเสร็จหนึ่งแล้วช่องหนึ่งกดแล้วใครช่องผมเป็นเซ็กชั่นลุย
เฮ้ย โอเคเธอล้อก่อนเออเธอกูมีอะไรบอก
ไม่เธอ
เขาลืมจัดของว่ะ
เออกูว่าลืม
เขาเขาเขารีบไปหน่อยเออเธอกูก็ลืม <laughs> ซึ่งธนูเนี่ยคือผมคิดว่ากูจะใช้ดีไหมเนี่ยอ่ะเอามาใช้ก็ได้อ่ะเธอเธอมี buff ไหมอ่ะเธอกิน buff เลยอุ้ยทุกคนมี buff อันนี้ด้วยอ้าวอ๋อถ้าเมื่อกี้เขาอยู่ใกล้เธอเขาได้ buff ไอ้นั่นนะ revive อ่ะเกิด buff เกิดใหม่อ่ะเออ
ดีไว้
revive revive <laughs> อ่ะเธอกิน buff เลยโอเค
งำงำงำ
อันนี้ลบหรือบวกโอ้โหมึงมึงลบอย่างงี้โอเค อ่ะเธอโอ๊ยเธอพร้อมยัง
<laughs> พร้อมแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยมาเดี๋ยวรอปลาหมึกตีเราก่อนนะอุ้ยเมื่อกี้ยังนอนเล่นอยู่เลยอ่ะอือหือยังไง เธอเสียงอะไรเธอ
เธอมีคนโทรมา
เธอคุยเสร็จยัง
หืมเชื่อเสร็จแล้วเธอ
มาไปต่อลุยต่อเออไอ้ปลาหมึกเออคิดว่าโอ๊ยเธอมันทำร้ายเขาเธอต้องช่วยเขาเออ
อืม เราช่วยเราช่วยเธออยู่เราช่วยเธออยู่เราช่วยเธออยู่
มันทำร้ายเขาเธอเอาอีกรอบเอาอีกรอบเมื่อกี้มันตายแล้วเธอเธอมันทำร้ายเขาอย่าปล่อยมันไว้เร็วๆเธอเธอจัดการให้เขาเขาจะรอดูเอง
เอามาหน่อยเธอมา อืม ได้เลยเธอได้เธอ
เราช่วยอยู่ เขาจะไปอะไรใส่มันไอ้เร็วมามาทำร้ายเราเออโอเคมาต่อไปเป็นสิ่งของเราเธอกินบัฟเลยอืม
เออตายแล้วเธอ เราต้องสู้กันจริงๆหรอ
ใช่ถ้าเธอไม่ยอมเขาคงงอนนะโอเคไหมเขาต้องชนะเท่านั้น
ได้เลยเธอโอเคเธอ
มาพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยมาเขาเริ่มตีโอ๊ตเธอ
มึงเจ้าเหรอมึงขาวเฟี้ยวเหรอ
เธอเรียกมึงเหรองอนนะมาพูดมึงเขาไม่สู้เลยนะงอนนะ
เอองั้นกูตีคนเดียว
เอ้ยพูดกูเหรอกล้าพูดกูเหรอ
อ๋อหมายถึง ไม่เราพูดเราพูดแทนตัวเองเราแบบให้เธอรู้ว่าเรารักเธออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค เธอกูว่าเราถอดก่อนเถอะอะ ลงไปถอดก่อนเถอะอะเธอถอดก่อนเลยโอเคเราถอดแล้วเธอถอดยัง
อ่ะ พอแล้ว
มาพร้อมยัง
พอแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยเธออ้าว
มึงเจ้าเหรอ
เธออ้าวเธอเราต้องชนะเธอเท่านั้นอ้าว
อืม
เธอเราเป็นอมตะกันนี่หว่าโอ้โห
อืม ใช่แล้วเธอ
ดีแล้วเราจะได้แบบไม่ต้องมีใครสักคนหนึ่งจากไป
ใช่ เราจะสู้กันทำไมในเมื่อเราเป็นคนรักกัน
เรา ใช่เราจะอยู่ด้วยกัน forever forever แปลว่าอะไร
ไฟว่าคือใคร
forever แปลว่าตลอดไป
ไม่ไฟว่าคือใครมึงพูดงี้
มันแบบ มัน
ไม่ไม่ไม่เลิกกันแล้วเราจบแล้วเราจบกันตรงนี้ไฟว่าคือใครเราไม่รู้เราไม่ชอบเราไม่ชอบคนชื่อ
มันแปลว่าตลอดไป
Forever
เธอนอกจากมึงจะโง่แล้วมึงก็ยังโง่อยู่นะเธอ
จบละ
forever แปลว่าตลอดไปที่ผาย
ไม่เธอไม่ต้องพูด Forever คือใครเราไม่สนแล้วเราเลิกกันแล้ว
เออเธอแม่งโง่เออเลิกกันไปเถอะกูโง่มึงก็ไม่เอาหรอก
จบ ไม่ต้องคุยละโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ใครชอบผมจะดิชั่นบ๊ายบายทุกคน
แค่นี้เหรอ
Forever คือใครเลิกกันแล้ว
เออเลิกก็เลิกแล้วบ๊ายบาย